สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเอ่อวันนี้กลับมาอยู่กับพีทนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับ Kamen Rider Faiz นะครับ ท่านผู้ชมอ่าส่วนใหญ่อาจจะไม่รู้จักเพราะว่ามันเป็นแบบว่า
เรื่องเก่า
อืมเรื่องเก่ามากๆ แล้วมันก็คือเกี่ยวกับ Kamen Rider ด้วย Kamen Rider ไม่ค่อยมีใครรู้จักอยู่แล้ว แต่ผมชอบ Kamen Rider Faiz มากสุดมันเท่มาก
เออ
ฉะนั้นผมจะเล่าวันนี้แหละ
ครับ
ครับ เริ่มเริ่มเริ่มเรื่องมาก็คือเกี่ยวกับบริษัทหนึ่งที่ชื่อว่า Smart Brain นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรแบบแข็งแกร่งที่สุดในโลก ทรงอิทธิพลมากที่สุดในโลก แล้ว ทีนี้บริษัท Smart Brain พยายามจะยึดครองโลกครับ ก็คือเขาแข็งแกร่งมากแล้วเขาก็จะยึดครองโลก ซึ่งเขาจะใช้สิ่งหนึ่งสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่เรียกว่าอัลฟานอกเขาจะใช้อัลฟานอกในการยึดครองโลกอัลฟานอกคือมนุษย์ดัดแปลงที่มีพลังแล้วแบบว่าแทบทุกอย่างแข็งแกร่งกว่ามนุษย์ ก็คือคือมนุษย์ดัดแปลงแบบว่าคล้ายๆ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรหมายเลขหนึ่ง
อ่าสามารถฆ่ามนุษย์ได้ไหม
อืม ใช่ ได้แบบง่ายๆเลยอะ
อืม
เออแล้วก็จะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า Rider Gear เอ่อ Rider Gear เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาจากบริษัท Smart Brain ซึ่งบริษัท Smart Brain เนี่ยสร้าง Rider Gear เพื่อ อืม
<laughs> มีคนเล่นมีคนเล่นของเล่นอยู่ตรงนี้ครับ
แพทเล่นค่ะเอ่อของเล่น
ขอโทษครับ
เบนเทนนะครับ
โอเคเอาพูดต่อ
โอเคต่อ Rider Gear เอ่อถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องอัลฟานอกคิงนะครับ โชว์ภาพ
อ่า
เอ่อ
เอาเป็นออกคิงใช่ไหมอันนี้ให้ดูภาพอะไร
ใช่ อัลฟานอกคิงครับ
อ๋อไอเฟนอกคิงคือคือแบบว่าสูงสุดของออฟเฟนอกป่ะ
เซอร์ดูโอซูซูกิ
ใช่ไหมเป็นเป็นตัวใหญ่สุด
ซูซูกิ ใช่ครับ เป็นอัลฟานอกที่แข็งแกร่งที่สุด
อ๋อขอขอดูหน่อยครับโอ้นี่หน้าตาคล้ายๆไรเดอร์เลยนะ
เก่งที่สุด ใช่ คล้ายๆแบบหมายเลขหนึ่ง
<coughs> นะฮะ
ใช่
แล้วใครเป็นคนสร้างไรเดอร์เกียร์นะ
เอ่อสมาร์ทเบนครับ สมาร์ทเบนเป็นคนสร้างแบบว่า
หัวหน้าหัวหน้าสมาร์ทเบนเก่า
เออ
ใช่ไหม
ใช่ เขาสร้างมาเพื่อปกป้องอัลฟานอกคิง
อ่า ครับไรเดอร์เกียร์มีกี่ชุดครับ
ซึ่ง โอ้ Rider Gear มีสามชุด ก็คือของ
ครับ
Kamen Rider Faiz ที่ผมชอบมากที่สุด ไคสะ แล้วก็เดลต้า
ครับผมแล้วไรเดอร์เกียร์นี้ใครใส่ครับ
เอ่อ ของไฟ เอ่อ
ไม่ไม่คนทั่วไปใส่ได้ไหม
อ๋อ ใช่อัลฟานอกใส่ครับ คนทั่วไปใส่ไม่ได้ เอ่อ ถ้า ถ้าอัลฟานอกใส่ต้องเป็นแบบมนุษย์ดัดแปลงนะครับอัลฟานอกเท่านั้น
อืม
ที่จะใส่เขาสมาร์ทเบนทำมาให้อัลฟานอกใส่เพื่อปกป้องใช่อัลฟานอกคิงก็คือ
แสดงว่าสมาร์ทเบนก็ต้องไปเอาคนมาทำเป็นออฟเฟนอก
ใช่ครับก็คือ
ถูกไหม
เขาเอาคนปกติ
อ่า
แล้วก็เอามาผ่าตัด
อืม
แล้วก็ทำให้กลายเป็นอัลฟานอกแล้วก็ให้เขามาเป็นแบบว่าให้เขามาใช้ไรเดอร์เกียร์เพื่อปกป้องอัลฟานอกคิง เพราะว่าอัลฟานอกคิงมีพลังที่แบบสามารถดัดแปลง
อ๋อ
ดี เอ็น เอ ของอัลฟานอกทำให้อัลฟานอกแบบว่าตายได้ทันทีเลย
อ๋อ เป็นตัวควบคุมออฟเฟนอกอีกทีหนึ่ง
ใช่
เพราะถ้าออฟเฟนอกไม่ตายเลยมันกันก็ไม่มีใครปราบมันได้ถูกไหม
ใช่ก็
อ่า
ก็ต้องจัดการแบบว่าที่ไฟจัดการซึ่ง
ครับ ครับ
เอ่อไรเดอร์เกียร์เอ่ออัลฟานอกที่ใส่ก็คือเอ่อก็คือไรเดอร์เกียร์ไฟนะครับ
ฮะ
คนที่ใส่ก็คือทาคุมิอินุอิ
อ่า
ใช่เขาก็คือ kamen rider faiz
แต่แต่ก่อนตอนแรกยังไม่ได้ใส่นี่ ตอนแรกไรเดอร์เกียร์นี่อยู่กับใครก่อนนะ
ไรเดอร์เกียร์อยู่กับ
ผู้หญิงคนหนึ่ง
ผู้หญิงที่เป็นลูกของ
ประธาน
ประธานเก่าของสมาร์ทเบน
สมาร์ทเบนเป็นคนที่สร้างไรเดอร์เกียร์นี่แหละ คนนี้แหละ
ใช่เขาเขาชื่อ
แล้วก็ให้ให้ไรเดอร์เกียร์มากับลูกสาวเขา
ใช่เพราะว่าเขาไว้ใจลูกสาวเพื่อไปหา
ชื่ออะไรนะมาริมาริมาริโซโนดะ
มาริ ใช่มาริโซโนดะ
อ่า
เขาไว้ใจลูกสาวเพื่อให้ไปหาคนที่จะมาปกป้องอัลฟานอกคิง
โอเค
แล้วก็ระหว่างเขากำลังแบบว่าเดินไปหาคนอยู่เขาเจออัลฟานอกตัวหนึ่งเข้ามาจะรังแกแบบว่า
ฮะ อ่าทำร้าย
มาทำร้าย
อืม
แล้วก็ทาคุมิอินุอิก็ขี่มอไซค์เข้ามาแล้วก็เจอไรเดอร์เกียร์วางอยู่ที่พื้น
อ่า นี่
เขาก็หยิบไรเดอร์เกียร์ขึ้นมาแล้วก็ใส่แล้วก็แปลงร่างไปช่วย
นี่ เพราะว่าไรเดอร์เกียร์เนี่ย มารีลองใส่ดูแล้วมันกระเด้งออก
ใช่มันแบบ
ถ้าคนธรรมดาใส่ไรเดอร์เกียร์เข้าไปจะเป็นยังไง
เขาใส่ มันก็จะคือถ้าเกิดเออเขาใส่แบบว่าไฟเกียร์ใช่ไหมใส่เข้าไปเอามือถือเปิดไฟไฟไฟห้าห้าแล้วก็ปิดชึบใส่มันก็จะแบบช็อตนิดหน่อยแล้วมันก็จะระเบิด
อืม
แต่มันก็จะแค่เด้งออกมาจากอันนั้น
ฮะ
บาดเจ็บแบบว่ามนุษย์นิดหน่อยทำให้มนุษย์บาดเจ็บนิดหน่อย
ครับ
แต่จะแปลงร่างไม่ได้มันจะขึ้น
แต่
error
แต่ทาคุมิมาถึงใส่ได้เฉย
ใช่
ตอนใส่เป็นไงครับ
เขาก็ใช่มีมีเส้นสีแดงๆเต็มตัวไปหมดเลยแล้วเขาก็กลายเป็น kamen rider faiz ครับผม
มารีงงไหม
มารีแบบว่าเขาแปลงร่างได้ไงใช่
<laughs> งงเลย
ใช่งงเลย
นะฮะ
kamen rider faiz เดี๋ยวผมโชว์ภาพด้วย
อ่ะ ให้ดู เดี๋ยวให้ดูภาพหน่อย
เผื่อไม่มีใครเห็น
ครับ
ไม่มีใครเคยเห็นนี่เส้นสีแดงๆคือเส้นสีแดงๆครับใช่
อ่านี่เป็นเส้นพลังวิ่งขึ้นมา
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ พอแปลงร่างได้แล้วทำไงครับ ทาคุมิก็ไล่ฟันออฟเฟนอกเลย
เขามีก็ จัดการอัลฟานอกแบบสบายๆครับ
โอ้โห
อัลฟานอกนี่แพ้แบบอย่างหนักโดน Rider Kick ก็คือมันจะเป็นกลวยแดงๆนะครับผมแหลมๆ
อ่า อ่าเขาเรียกท่าอะไรนะ
แล้ว
Crimson Smash
Crimson Smash
อ่า ใช่ไหมฮะ
ใช่
ก็คือต้องกดโค้ดก่อน
ใช่ครับ
กดโค้ดบนบน Rider Gear
เดี๋ยวผมบอกว่ามันคือโค้ดอะไรอีกวิดีโอหนึ่งครับผมจะมาเล่าเกี่ยวกับ
อ่าอ่านะฮะ
Rider Gear โดยเฉพาะเลย
อ่าโอเค
ใช่ ผมจะมาเล่าต่อ
ฮะ เอ๊ะแล้วออฟเฟนอกมันก็มีหลายพันมีหลายตัวนะ
มีเยอะมาก Ghost of Enoch เอ่อ King of Enoch
ฮะ อุ้ยมีหลายมีหลายตัวแต่ละตัวมันก็จะมีรูปทรงที่แตกต่างกัน
มีอีกหลายอย่างเลย เยอะมาก ใช่ Art of Enoch โอ้โห
พิษสามารถทำเป็นตอนออฟเฟนอกตอนหนึ่งเลยได้ไหม
ใช่ เดี๋ยวผมจะมาเล่าเกี่ยวกับ Orphnoch แบบแยกอีกตอนหนึ่งเลย คือจะมีสามตอน
อ่า เพราะสมัยไอ้ Rider Faiz เนี่ยมันแปลกอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ
ปกติอ่ะสัตว์ประหลาดคนไม่ค่อยสนใจ
ใช่ คนไม่สนใจสัตว์ประหลาดเลย
แต่ไอ้ภาคที่มีออฟเฟนอกเนี่ยคนไปชอบออฟเฟนอกกันเยอะ
ใช่
เลยมีเรื่องราวของออฟเฟนอกขึ้นมา
คือ คือมันงงมากอะ
เออแปลกนะตัว
ใช่
สัตว์ประหลาดดันดันเรตติ้งดี
อืม
<laughs> อ่ะสู้กันเสร็จแล้วคราวนี้ก็อ่ะมาริก็เลยทำไงต่อ
แบบว่าให้ให้แบบว่าไฟเกียร์ Kamen Rider Gear กับทาคุมิอินุอิใช่
อืม ครับแล้วทีนี้ Rider Gear อันต่อไปใครใส่
เดี๋ยวพี่จำชื่อไม่ได้
มุสกะมาซาโตะ
อ่ะใช่ ก็คือของไคสะใช่ไหม
อืมใส่ใครใส่
ใช่ไคสะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกันแต่มือถืออ่ะมันจะไม่ใช่มือถือเปิดปกติ มันจะเป็นมือถือที่บิดหน้าจอออกมา
อืม
มันจะไม่มีหน้าจอ
ฮะ
ของไฟจะมีบอกว่าโค้ดอะไรเป็นอะไร แต่ของไคสะไม่มีบอก
ไม่มีบอก
เราต้องรู้โค้ดเอง
นะฮะ ใช่
ตอนแปลงร่างเสร็จปุ๊บ เอ่อ ไคสะจะเป็นแบบว่าคล้ายๆไฟแต่สีดำกับทองครับ
ครับเป็นสีคนละสีเนาะ
เอ่อ ไคสะใช่ครับนี่
นี่
ไคสะจะเป็นแบบนี้
นี่ไคสะเท่มาก
ใช่
อ่า
ซึ่งถ้าเห็นข้างๆนะครับ
ครับ
ข้างๆเอวนะครับ
ครับ
ไคสะจะมีคล้ายๆแบบว่าปืนอะไรก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งมันคือดาบไคสะแบบนี้นะครับ
อ่า อ๋อ
เดี๋ยวนะ
มันเป็นดาบหรือมันเป็นปืนตกลง
มันเป็นดาบและปืน มันเปลี่ยนเป็นปืนได้ครับ
น่ะ ครับผม
ซึ่งถ้าถามว่าไฟมีดาบแบบนี้ไหม มีครับผม
แล้วมาซาโตะนี้เป็นใครอ่ะเป็นเพื่อนมารีป่ะ
เขาเขาเป็นเพื่อนที่โรงเรียนกันครับ เขาเป็นเพื่อนที่โรงเรียนเดียวกันกับไฟกับ
อ๋อ อ่าชื่อโรงเรียนอะไรนะริวเซ
ลิวเซ
อ่า
ใช่
โรงเรียนนี้รู้สึกว่ามีออฟเฟนอกแล้วก็มีไรเดอร์เต็มไปหมดเลย
มี โรงเรียนที่แปลกมาก งงเลย
นะฮะอ่ะทีนี้ Rider Gear ยังขาดอีกชุดหนึ่ง
ใช่ คือของเดลต้าครับ
เดลต้านี่ใครใส่ครับ
เดลต้า เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว
เหมือนเราจะไม่ค่อยรู้ชื่อเนาะมันเป็น
ใช่ครับ
มันมันเป็นใครครับคนนี้เป็นใครเป็นพระเอกเป็นพวกเดียวกันกับพระเอกหรือว่าเป็นพวกสมาร์ทเบน
เขาเป็นพวกสมาร์ทเบนนะครับ
อืม
เขาถูกเขาสมาร์ทเบนส่งเขามาให้จัดการไฟกับเดลต้า เอ้ย ไฟกับไคสะ
กับ อ่า
ครับ
ฮะ
ซึ่งเดลต้ากับไฟกับไคสะเขาสู้กันบ่อยมาก
ครับ
คือไฟกับไคสะสู้กับเดลต้า
ฮะ
เพราะเดลต้าถูกส่งมาจากแบบว่า
ฮะ
สมาร์ทเบนเขาก็จะเก่งหน่อย
ใช่แล้วชุด Rider Gear ของเดลต้านี่เหมือนของไคสะกับของไฟไหม
คล้ายๆครับ แต่ของเดลต้าเป็นปืน เดี๋ยวผมให้ดูแบบ
อ่าเป็นปืน เสียบลงไปด้านข้างแทนใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวนะครับ
อ่า
เดี๋ยวผมให้ดูนี่ อันนี้เป็นเกียร์เลย
นี่ อ๋อเป็นเกียร์เอาดูรูปไคซาไอ้ดูรูปเดลต้าอีกทีหนึ่งก่อนนี่
โอเคได้ครับ
ยังไม่เห็นตัวเดลต้าเลย
เดี๋ยวผมให้ดูร่างปกตินะ
อ่า
มันมีหลายร่าง
ฮะ
นี่ครับร่างปกติ
นี่เดลต้าจะเป็นขาวดำนะ
ใช่
แบบนี้เลยแล้วก็ตาสีแดง
ใช่
นะแต่เดลต้าในเรื่องนี้คือสู้กับพระเอกเป็นตัวไม่ดี
ซึ่ง ใช่ เดลต้าเป็นตัวไม่ดี มีตัวดีก็ต้องมีตัวร้าย
ฮะ ครับผมฮะ
ครับ นี่ เดลต้าใช้ปืนสู้ด้วย
นี่มีปืนด้วย
ตอนเดลต้าแปลงร่างก็จะเอาเอานั้นเอา
เอาปืนเสียบลงไป
ที่ที่ถือปืนเสียบแล้วก็กดแล้วก็จะแปลงร่างออกมา
ฮะ
ผมไม่แน่ใจว่าเขาแปลงร่างไง
ครับผม
ผมไม่ค่อยได้ดู
<laughs> ชอบแต่ไม่ได้ดู
ชอบแต่ไม่ได้ดูหาดูไม่ได้
อ่า
เก่าแล้ว
นะฮะ เนื้อเรื่องก็ประมาณนี้สู้กันไปทั้งหมดสี่สิบแปดตอนแล้วก็จบ
ใช่ เอ๊ะห้าสิบตอนนะ
อ่าประมาณห้าสิบใช่ไหม
ห้าสิบตอนเลย ห้าสิบ
ใช่ไหมฮะสุดท้ายก็ออฟเฟนอกโดนปราบหมด
นี่ครับ เกี่ยง
ใช่ไหมฮะ
แล้วก็มี เอ่อ Next Fight ออกมาเป็นหนังเพิ่งออกมาผมเสียดายมากไม่ได้ไปดูไปเชียงใหม่
สมัยสมัยไฟฉายโรงเนี่ยมีมีเป็น movie ด้วย
เหรอ
แล้ว movie อะมันมาก
อยากดูอะ
movie นี่มันมากเพราะว่า movie นี่คือ ขยายจากเรื่องเดิมเนี่ยที่สู้อัลฟานอกอะ แล้วไปสู้กับ อัลเฟนอกคิงอะ ในสนามกีฬา สนุกมากอ๋อ
อ๋อ
เออไอไอ
ใช่ใช่ได้ดูป่ะ
อ๋อ
ออก้าไอคอม kamen rider
เคยเห็นผม
มี
ออก้า
ที่ที่เคยเห็น
ออก้าด้วย
ศูนย์ศูนย์ศูนย์อ่ะ kamen rider ออก้า
ที่เคยเห็นจำได้จำได้ศูนย์ศูนย์ออก้าจำได้
ใช่มีไรเดอร์เกียร์เพิ่มขึ้นมาอีก
แล้วก็เอ เอเอเออีกอันหนึ่งชื่ออะไรพี่ผมจำไม่ได้ ชื่อเดียวกันกับตัวที่อยู่ใน
เอ็มเพลอร์
นี้ เออ ไม่อีกตัวหนึ่งแต่ไม่เป็นไร
โอดิน
เออ โอดิน โอดินตัวนั้นเก่ง
อ่า ใช่
นี่ผมจะโชว์ภาพหนึ่ง
อะไรฮะ
อันนี้คือไฟ Excel
อ่ามันคืออะไรครับ
ใช่ คือนี่เดี๋ยวก่อนดูก่อน นี่คือดาบไฟนะครับ
ครับ ครับผม
ใช่เผื่อไม่เคยเห็น
อ่าแล้วไฟ Excel คืออะไร
ไฟ ไฟ Excel คือโหมดหนึ่งของไฟครับไฟจะมีสองร่างก็คือร่างไฟปกติกับร่างไฟ
ครับ
Excel
โอ
ร่าง้ไฟ Excel คือร่างที่ โกงมากๆ โกงที่สุดเลยผมคิดว่า
โกงยังไงครับ
เพราะว่าตอนตอนแปลงร่างจะมีเวลาแค่สิบวิให้ไฟใช้ เพราะว่ามันโกงมาก
อืม
คือเล่นง่ายจะหยุดเวลาเลยอะ
ครับ
เร็วกว่าคาบุโตะอีก ก็คือ
no
คาบุโตะแบบว่าความเร็วก็คือ Mark สาม
ฮะ
และแต่แต่ไฟ Excel เนี่ย ความเร็ว Mark ห้าสิบ
โอ้โห
ไวกว่าแบบสิบกว่าเท่า
อ่าสุดยอดสุดยอด นะฮะ แล้วก็สู้กันจนชนะจนจบใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อันนี้คือเรื่องย่อของ Kamen Rider Faiz
เรื่องย่อครับใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกสองตอนมีตอนอะไรบ้าง
เอ่อของ Rider Gear กับ Alpha Dog ครับ
ล้วนๆงั้นวันนี้เอาแค่นี้ก่อน
ใช่ล้วนๆแน่นๆ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ
อ่ะล่ำลา
ครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ กดกระดิ่งถ้าอยากดูคลิปแบบนี้อีกครับ สวัสดีครับ